โป๊ะ ถ้าแตกแล้วมันจะแซ่บมาก
พี่พี่พี่ดูคนนี้เขาก่อนละ
เดี๋ยวเรากำลังจะ ทำการประกอบชุดเพื่อจะลงไปทำการประกอบการ หาปู และดูปลา
เขาเรียกว่าโป๊ะ
เอาเหรอโป๊ะเหรอ
ใช่
แต่มันยังไม่แตกใช่ไหม
ยังไม่แตกถ้าโป๊ะแตกอร่อยอะสิ
มันจะแซ่บมาก
แต่อันนี้ที่เขาบอกว่าไอ้โป๊ะแตกนี่ก็คือโป๊ะนี่ไงพี่บอย
เอาเหรออ๋อ
อ๋อโป๊ะแตก
ทะเลมันแตกออกมาเหรอโอ้อย่างนี้
ใช่ ที่เขาบอกว่าโป๊ะแตกอ่ะ โป๊ะแตกกับต้มยำต่างกันตรงไหน
ยังใส่ไม่เข้าอีกแล้วอ่ะ
พี่บอย
ฮะ
โป๊ะแตกกับต้มยำต่างกันตรงไหน เอาแล้ว
เพราะแตกมันเป็นทะเลไง ต้มยำมันเป็นแค่แบบไก่ก็ได้หมูก็ได้กุ้งก็ได้ไงใช่ปะ
ใช่ใช่เหรอ
ใช่
จริงๆมันต่างกันตรงไหนรู้เปล่า
ใส่ใบ
อ่า
กะเพรา ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เฮ้ยรู้ด้วยเว้ย
ผมจะให้จับเดี๋ยวผมจะสอนจับข้างหลังเขาในน้ำเขาไม่หนีบหรอกครับ
จับปูม้า มันจับตรงไหนก็ได้เหรอคะ จับ ตรงไหนก็ได้เหรอพี่
กำไปเลยครับกำผมเจอตัว
กำทั้งตัวเลยเหรอแสดงตัว
กำขากำมาให้หมดแหละ
แสดงว่ามันตัวไม่ใหญ่มากได้เดี๋ยวจะไปหาปูมาให้กินนะคะ อันนี้ก็คือ ผลประกอบการในการไปงมปูอันนี้นะคะ ระหว่างที่ ไปดำปู เขาก็ เอาเอ็นหอยมาตากแดดแต่ไม่ค่อยมีแดดเพราะว่าเซียนโก้บอกว่าหอยเอ็นหอยแดดเดียวเนี่ยอร่อยเด็ดสุดยอด ส่วนนี้ก็คือผลประกอบการของเรา และ บาดแผลที่ได้รับ
โอ้พี่พลอยทำอะไรลงไปเนี่ย
นักรบนักรบ
โชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย ดูดูเซียนเขายังใส่แว่นสุดเลยทำไมอ่ะทำไม
<laughs> มันต้องอย่างนี้ original
นี่ก้ามปูใบ
เออ
แกงคั่วใส่หน่อไม้ นี่ นี่ปูใบต้มปูใบต้มจ้า